ที่นี่คืออำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอำเภอที่มีเกษตรกรคนเก่ง ซึ่งประสบความสำเร็จจากการปรับเปลี่ยนปรับปรุงสภาพดิน ให้มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืช ด้วยเทคนิคที่ได้รับการส่งเสริมจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พี่พรเทพ บุญมาก หมอดินอาสาต้นแบบ เพราะดินคือหัวใจสำคัญของการประกอบอาชีพการเกษตร และพี่พรเทพก็ใช้เทคนิคง่ายๆ ด้วยวิธีการที่เรียกว่า ปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสดที่มาจากถั่วเขียวในแปลงมันสำปะหลัง ทำให้ลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง ทำให้ได้ผลผลิตเพิ่ม จากเดิม สามพัน กิโลกรัมต่อไร่ เป็น สามพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ อีกทั้งดินยังร่วนซุยขึ้นมาก ไม่แข็ง ต้นมันสำปะหลังเจริญเติบโตงอกงามได้ดี
ปลูกถั่วเขียวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไถกลบไถกลบเพื่อเอาปุ๋ยอย่างเดียวนะครับส่วนที่สองก็คือเก็บผลผลิตเสร็จก็ไถกลบเพื่อเอาปุ๋ยจากซังของถั่วเขียวครับ เราก็จะได้ปุ๋ยพืชสดไร่หนึ่งประมาณห้าร้อยกิโลเราสามารถลดต้นทุนที่เราจะทำพืชเศรษฐกิจของเราได้พืชเราก็เจริญเติบโตได้ดีต้นทุนของเราจะต่ำลงมากต่ำลงทุกปีทุกปีแต่ผลผลิตเราก็เพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีครับ
การปรับปรุงบำรุงดินนี้ทำให้ผลผลิตเจริญงอกงามดี ทุกท่านสามารถทำกันได้ง่ายๆ รับรองได้เลยว่าเทคนิคดังกล่าวช่วยทำให้ดินกลับมาอุดมสมบูรณ์ มีต้นทุนที่ต่ำมาก และช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน